สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อครับเด้อมื้อนี้บ่าวไผก็สิไปตลาดครับผม ไปตลาดไทครับผม มื้อนี้สิไปซื้อของครับ ไปซื้อพวกมันพวกอิหยังมาเฮ็ดแป้งขนมครับผม นี่ก็ผ่าน โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เด้อครับแล้วก็มาตลาดไทครับผมนั่นป้ายบักใหญ่ๆเทะเนอนะครับ เฮาก็มายูเทิร์นกลับรถก่อนครับผม เข้าไปในตลาดไทไปหาซื้อของครับ แต่ว่าบ่าวไผอาจสิบ่ได้ย่างในตลาดหรอกครับเพราะว่าคาเจ้าเจเจน้อยครับผม ให้แต่แม่เพิ่นไปซื้อครับเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะครับวันอาทิตย์ครับผมพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็มาย้อนยูเทิร์นครับผมยูเทิร์นกลับรถแล้วก็เข้าไปในตลาดไทครับผม จะได้ก็กราบทักทายสบายดีเบิดสุผู้สุคนนะครับเด้อทั้ง FC ไทย FC ลาว FC อเมริกาเด้อครับเด้อฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวไผ่สาวจันทร์บ้านนาเด้อครับ อันนี้ก็เข้าตลาดไทแล้วครับผม มีพระองค์ใหญ่ตั้งอยู่ทางหน้านะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง กราบไหว้สักการะขอพรครับผม เฮาก็เข้ามาฮอดตลาดไทแต่ว่า ใหญ่อีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้องตลาดไทใหญ่ใหญ่ครับผม คันว่าสิซื้อของต้องย่างไปอีกหม้องหนึ่งซื้อเนื้อต้องไปโซนเนื้อ ซื้อผักต้องย่างไปอีกโซนผักพู้นเดะครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบ่ได้อยู่หม้องเดียวกันเนาะครับเนาะ อันนี้บ่าวไผก็สิไปโซนกล้วยครับผมสิไปซื้อกล้วยก่อน นี่แถบนี้ที่พ่อแม่พี่น้องแนมเห็นนี่อันนี้จะเป็นโซนพวกขายพวก เครื่องทะเลเนาะครับเนาะว่าสิเป็นเนื้อบ่กุ้งกิ้งอิหยังปูปลานาน้ำมีเบิดครับ นี่อยู่โซนนี้เนาะครับเนาะผู้ใดมาตลาดไทก็คือสิย่างเมื่อยหั้นแหละครับ ก็บ่าวไผก็จนบ่อยากย่างครับผม <laughs> คันว่าย่างก็เมื่อยเมื่อยหลายเติบอะครับ มาเรื่อยๆรถก็หลายครับผม รถหลายหลายครับเพราะวันอาทิตย์เนาะครับเนาะวันหยุดเพิ่น เพิ่นก็สิมาซื้อของจั่งซี้ล่ะครับ ซื้อของค้าของขายเนาะครับเนาะ ผู้ใดค้าขายอิหยังก็ขอให้รุ่งให้เรืองนะครับเด้อเจริญเจริญนะครับผม ให้ร่ำให้รวยเนาะครับเนาะค้าขายของก็ได้ อันนี้ก็สิหาหม้องจอดรถนะครับยากคือหยังนี่เดะครับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อสิหาหม้องจอดได้ครับผม รถหลายคือว่าหั้นแหละครับ จอดรถจอดลางเนาะครับเนาะ แล้วแล้วเราก็สิไปต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พากันไปซื้อของต่อ อันนี้ก็ออกไปหาซื้อของนะครับ ซื้อเห็ด ซื้อแนวเฮ็ดกินนะครับผม กะตลาดไทนี่คือเห็นนั่นแหละครับ อันนี้ก็โซนหมากไม้นะครับ โซนกล้วย โซนมัน โซนพวกน้อยนา พวกองุ่น มีแต่หมากไม้หมากตอกนะครับ โซนนี้เนาะครับเนาะ อันนี้ก็มาฮอดวงเวียนนะครับ เพิ่นกำลังสร้างใหม่กันใหญ่ๆเลยครับพ่อแม่พี่น้อง สร้างตึกใหม่เนาะ สร้างตลาดใหม่อะนะครับ อันนี้ก็กำลังสิเข้าโซนมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นตลาดมันล้วนๆเลยครับ มันแก้ว เผือก อิหยังก็แล้วแต่ครับผม มีเบิด นี่ โซนหมากไม้นะครับ เว้าง่ายๆ บ่แม่นหมากไม้อันนั้นดอก แบบพวกข้าวโพด พวกมัน พวกฟักทอง เฮาก็สิเข้ามาซอยนี้นะครับ นี่ ซอยนี้นะครับเด้อ นี่ นี่ อันนี้ก็สิเป็นมันครับผม นี่ ก็มีแต่มันครับผม พวกมันแก้ว มันหยังที่เฮาสิไปเฮ็ดนึ่งเฮ็ดหยังขายอะนะครับ นี่ มันเผาก็มีเนาะ อยู่ตลาดไทก็คือว่าหั้นแหละ มีพี่น้องชาวเมียนมา พี่น้องลาวเฮาก็หลาย เฮ็ดงานอยู่นี่เด้อครับเด้อ หลังจากที่เฮาซื้อมันแล้ว เฮาก็สิออกแล้วครับผม พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ไปย่างคือว่านะครับ พวกไอ้ตลาดซื้อของสดเนาะครับเนาะ บ่มีเวลาย่างครับผม เพราะเฮาต้องรีบไปเฮ็ดเครื่องค้าเครื่องขายต่อครับ อันนี้ก็ออกมาครับผม นี่สิมีป้ายเบ้อเร่อเท่อเลยครับ ตลาดไทเปิด 24 ชั่วโมง ก็ใหญ่คือว่านะครับพ่อแม่พี่น้อง ออกทางหลังก็ได้ ทางหน้าก็ได้ ได้เบิดครับผม ออกจากตลาดไทเรียบร้อยแล้วครับ บาดนี้ อันนี้ก็เป็นพระองค์ใหญ่ ถ่ายเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับเด้อ ก็มาเรื่อยๆนะครับ ก็สิเป็นฝั่งนั้นก็สิเป็นโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ใหญ่นะครับ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่แถวปทุมเนาะครับเนาะ อยู่เขตปทุมธานี นี่แหละครับ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ เฒ่าเจเจน้อยกับเพิ่นก็คลอดอยู่นี่แหละครับ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ใหญ่อีหลีครับผม ขี่มาเรื่อยๆครับ บาดนี้ก็สิเอาของไปเก็บแล้วครับ พวกกล้วย พวกหยังสิเอาไปเก็บอยู่ในร้านค้า มาแล้วก็มาแถวนี้ท่านผู้ชมสิได้เห็นไอ้ตึก ม.กรุงเทพฯครับผม เป็นมหาวิทยาลัย ม.กรุงเทพฯ รูปเพชรนะครับ เป็นม.กรุงเทพรูปเพชร สวยงามนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะ เห็นบ่ครับ รูปเพชรตั้งตระหง่าอยู่ครับผม เดี๋ยวผมสิถ่ายใกล้เบิ่งให้อีกเทื่อนึงนะครับเด้อ เพราะว่ารถก็บ่ได้จอดนะครับเนาะ อันนี้นะครับผม นี่เป็นมหาวิทยาลัยที่ดัง มหาวิทยาลัยที่ดัง <laughs> เว้าผิดเว้าถูกพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยนะครับ <laughs> นี่นะครับ สิถ่ายเบิ่งใกล้ๆ ครับผม นี่สวยงามอลังการ นี่เห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง งามบ่ครับ อันนี้ถ่ายในกระจกรถก็บ่ค่อยชัดเจนปานใดเนาะ นี่สวยงามครับผม ผ่านมาหน่อยเดียวก็สิเป็นซอยเข้าค้าขายของนะครับผม นี่ครับ ซอยนี้ครับผม ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนได้เด้อครับผม ขอบคุณครับ